พ่อใหญ่เอ๋อ พ่อใหญ่เอ๋อลาวฟาดข้าวพี่น้องเอ้ย ยังโบราณคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่พี่น้อง กล้องอยากมืดแหน่จักหน่อย มันอยู่ฮ่มไม้ เห็นบ่พี่น้อง ข้าว เห็นบ่ คักพี่น้องเอ้ย คักคัก ฟาดข้าวพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เอ๋อลาวฟาดข้าว เดี๋ยวเฮาจะไปถ่ายข้างงอนให้เบิ่ง ทางหลังให้เบิ่ง
ฟาดเอา
บ่มีรถสีรถปั่นพี่น้องเอ้ย ฟาดเอาว่าซั่น บ่เคยเห็น ยังโบราณคือเก่าพี่น้องเอ้ย ยังฟาดข้าวคือเก่าอยู่ ใหญ่เอ๋อลาวฟาดข้าว เห็นบ่พี่น้อง <laughs> เทื่อละจักมัดนั่น
สาม ข้าวหยาบ
ข้าวหยาบพี่น้อง ข้าวล้นยาก เพิ่นฟาดข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่พี่น้อง เคยเห็นบ่ล่ะ ยุคใหม่อาจจะบ่เคยเห็นก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ยังยุคโบราณยุคเก่าอยู่ <laughs> มื้อนี้มาเบิ่งเตาพี่น้อง มาพ้อเพิ่นฟาดข้าวก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าหั่นน่ะ เตาก็ยังควันอยู่พุ้นน่ะ ตุตัดตุตัดอยู่พี่น้อง นี่พ้อใหญ่เอ๋อลาวฟาดข้าวก็เลยถ่ายเลย ฮะ
เขาก็ติดแต่ปาก เตาเลย ติดตีน
เพิ่นฟาดข้าวพี่น้องเอ้ย ร้อนแล้วว่าซั่น ร้อนแล้วบ่
มันจะรีบมันเนาะ
ยังแต่ลีบพี่น้อง อันเต็มมันหล่นบ่ล่ะ เดี๋ยวเวลาเพิ่นเอาออกพี่น้อง ป้อนข้าวให้พี่น้อง เด็กน้อยยุคใหม่อาจสิบ่เคยเห็นเด้อพี่น้องเด้อ ฟาดข้าว ซุมื้อนี้มีแต่สีเอา ใส่รถใส่ราง เดี๋ยวนี้อยากถิ่มข้าวโบราณแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เม็ดข้าวเพิ่นก็พี่น้องเนาะ งามอยู่เม็ดข้าวเพิ่น ข้าวใหญ่ ข้าวหยังเกาะพ่อใหญ่นี่
แดง
ข้าวเตี้ยอีแดงว่าซั่น ข้าวเตี้ยแดงนะพี่น้องเด้อ ข้าวเตี้ยแดง ข้าวดอ ข้าวเตี้ยแดงเฮานี่ล่ะ เบิ่งกันต่อไปพี่น้อง ซัดฟางออกพี่น้องเอ้ย นี่นะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เพิ่นเลี้ยนฟ้อนข้าวออกมาแล้วก็เอาไม้ ไม้หยังเกาะชื่อมัน
ไม้ขัด
เออ ไม้ขัดข้าวฟาดพี่น้องเอ้ย เห็นไหม เห็นไหม เหยียบจักหน่อยคอมันหักพี่น้อง ให้มันเป็นพั่ววีเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง <laughs> เทื่อละสี่มัดพี่น้องเอ้ย อย่าลืมพี่น้องเข้ามาเบิ่ง อย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามและกดหมากกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่พี่น้องเอ้ย เห็นเนาะพี่น้อง ฟาดข้าว
ต่อไปมีแต่แบบนี้แล้ว
<laughs> คนยุคใหม่บ่ค่อยฟาดดอกพี่น้อง ก็ขี้คร้านพะนะ มีแต่ใช้รถสีรถพี่น้อง แต่เก่าเพิ่น
รถเขาก็ขายไปแล้ว เขาสิเริ่มมื้อนี้แหละ
แต่เก่าเพิ่น ห้วย หาขี้ควายขี้งัวได้พี่น้องเอ้ย ทาลานได้แต่เก่า เดี๋ยวนี้ก็ผ้าแยงเขียวนี่แหละ ใส่รถ <laughs> คลิปนี้จบกันที่นี่เด้อพี่น้องเด้อ ฟาดข้าวหั่น ให้เบิ่งจำนี้ละ ย่านให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ละ ทางคุณเป็นจั่งใดเนาะ ทางคุณเนาะ ทางแถวสุรินทร์มันฟาดข้าวอยู่บ่ ไอ้สถานีถ่านน่ะนะ <laughs> ทางนี้ฟาดข้าวแล้วเด้อใหญ่เด้อ <laughs> ไปละบัดนี้